ครับสวัสดีเพื่อนๆวันนี้เช้ามืดวันนี้เรามาเดินที่ตรงถนนราชดำเนินนะครับก็คือจะเป็นลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ อยู่ตรงถนนราชดำเนินและก็ถนนมหาชัย เรามาดูความสวยงามของกรุงเทพมหานครเช้ามืดนะครับว่าสวยงามเพียงใด ดูนะครับถ้ามองจาก ฝั่งถนนราชดำเนินก็จะมองเห็นข้างหลัง background ก็คือจะเป็น ปราสาทโลหะนะครับ วัดราชนัดดา นี่เป็นลานนะครับเป็นลานเป็นเหมือนสู่ สวนสาธารณะ ฝั่งซ้ายมือที่เรามองน่ะก็จะเห็นป้อม ป้อมพระกาศนี่เป็นพระที่นั่ง เจษฎาบดินทร์นะครับ เป็นพระที่นั่งที่สร้างขึ้นมาหลังสุด ดูลานนะครับนี่คือช่วงเช้ามืดก็จะมองเห็นไฟ ส่องสวยงามมากนะครับ มีความสวยงามมากแล้วก็ ลานกว้างคือเช้าๆนี้จะยังไม่มีคนพลุกพล่าน เวลาเรามาเดินหรือมาออกกำลังกายดูดูหน้าเดินว่างั้นนะเพราะว่า ทิวทัศน์อากาศสดชื่นร่มรื่นเย็นสบาย แล้วก็ความสวยงามของวัดแล้วก็ลาน พระที่นั่ง รถยังไม่เยอะแล้วก็ ฝุ่น ละอองฝุ่นคลุ้งอะไรก็ยังไม่ได้เยอะ เห็นไหมครับ เสียดายนะครับที่อีกจริงๆถ้าเรามองไปจะเห็นภูเขาทองก็คือวัดสะเกษตรงเขาบรรพตแต่ตอนนี้ไฟเขาปิดลงแล้ว ก็เลยมองไม่เห็นก็คือไม่งั้นจะสวยงามกว่านี้นะครับพอดีเพิ่งปิดไปตะกี้ ดูเห็นไหมครับฝั่งทางซ้ายนี่ก็คือจะมองเห็นเลยถนนราชดำเนินซึ่งประดับประดา ไฟสวยงามเหมือนกัน แล้วก็จะมองเห็นหอศิลป์ของ ราชินีของรัชกาลที่เก้าครับฝั่งสะพานผ่านฟ้าลีลาศและก็จะเห็นป้อม กำแพง กำแพง ครับพอเรามองไปก็จะเห็นกำแพงเมืองนะครับคือกำแพงของกรุงเทพชั้นในสมัยก่อนตรงฝั่งตรงนี้จะเป็นกำแพงแล้วก็เห็นไหมครับข้างหลังนี้จะเป็นวัด แล้วก็จะมองเห็นปราสาทโลหะอันสวยงาม แต่ก่อนจริงๆที่เข้ามากรุงเทพปราสาทตรงนี้เราเห็นจะเป็นสีดำนะทาด้วยสีดำเป็นสีดำหลังคาคือสีดำจอมของปราสาทคือเป็นโลหะสีดำแต่ทุกวันนี้ได้เปลี่ยนเป็นสีทองทอง พอเจอกับแสงไฟก็จะดูสวยงามอีกแบบนึง เห็นไหมครับคือมองจากฝั่งทางราชดำเนินเข้าไปนี่ไฟที่ส่องจะทำให้ดูสวยงาม แทบจะเหมือนเอ่อเหมือนกับเทพนิยายเหมือนกับ สวงสวรรค์ นะครับ แต่ก่อนตรงนี้นี่จะเป็นโรงหนัง เขาเรียกว่าศาลาเฉลิมไทย ผมเข้ามากรุงเทพก็ไม่ทันแล้วนะครับ แต่เห็นที่เขาทุบแล้วก็สร้างเป็น ลานอย่างนี้ เห็นไหมครับ ดู ร่มรื่นสวยงามนะครับ ถ้ากลางวันก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเดินแล้วก็ถ่ายรูป เห็นไหมครับ และที่มองเห็นอยู่นี้ก็คือเป็นอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่สาม ก็คือพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งจริงๆชื่อเดิมชื่อจริงๆก็คือ มหาเจษฎาบดินทร์นะครับ ชื่อเดิมของท่านจริงๆ ก็เลยตรงนี้ก็เลยตั้งชื่อให้กับชื่อเหมือนพระนามเดิมของท่าน แต่คนก็จะรู้และก็จำได้ก็คือพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม นะครับ เป็นสวนแล้วก็ดอกมงดอกไม้ พอดีฝนตกลงมาเฮะก็จะเห็นน้ำที่นองๆอยู่ ตะกี้เพิ่ง ฝนเพิ่งหยุดไปตะกี้นี้ เห็นไหมครับ ถ้าเรามองอย่างนี้จะดูสวยงามมาก เพราะว่าไฟที่ส่องขึ้นมาเห็นองค์ปราสาท จะมองแล้วสวยงาม สวยงามมาก เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม กรุงเทพจริงๆก็จะมีตรงที่ น่าเดินน่าเที่ยวเยอะนะครับในเวลากลางคืน เนาะ พอดีช่วงนี้ถนนราชดำเนินมีการก่อสร้างนะครับ มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดิน ก็จะดูมี มีไฟแดงๆที่เขากั้นถนน เห็นไหมครับ พื้นนี้ยังเปียกอยู่เลย พื้นยังน้ำเจิ่งนอง เพราะว่าตะกี้นี้ฝนตก กรุงเทพช่วงนี้ฝนตกครับ เห็นไหมครับ นี่คือ พระที่นั่ง ถ้ามองมาอย่างนี้จะมองเห็นสวยมากครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูองค์ อนุสาวรีย์รัชกาลที่สาม ที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้ครับ รูปหล่อโลหะ ตั้งตระหง่าน และก็มีคำสวดคำอวยพรคาถา งั้นเถอะ มีคาถาเรียกเงินคาถาถุงเงินจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ถ้ากลางวันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าเช้ามืด ก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าเรียกว่าจะเล่นกับไฟ นะครับ โอเคครับ